อันนี้ว่า7,000เขาว่าน่ะ
เออนี่ไปแล้วมันนะนี่
ใส่ถุงมือเอาถุงมือเบิ่ง
มันขาดหมดแล้ว
ใส่จนขาดเลยนะ
เออพูดเลยพูดเลย
ป้าได้ซื้อไหมเด้อ
ดูเนาะจับสมือเนาะ
ต้องก็ชิ้นไปดอก
เงาชิดแล้วนะมันด้านไปเลยแหละอยู่นี่ฟังนี่คือกันทุกคน
เดี๋ยวเบิ่งเอามือไกลๆเบิ่งสิเบิ่ง
ของแท้แล้วกันนะกันนะ
บ่พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งมือ ไตเลยพี่น้อง
แท้เนาะ
นี่ล่ะ
คนในการให้งานเนาะ
เงิน70,000น่ะ
โอ้70,000ส่วนจะได้เขาก็คือยากขึ้นกันเด้
เอ อ มาฟาร์มมาแล้วพี่น้อง มาเอารถจักรยานครับเพื่อน สวัสดีครับ เฮ็ดหยังก็ว่า
มานี่แล้ว
ม่วนปะ
วันละอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออคือยังไม่ได้หูฟัง
ฟังนี่เลย
ที่ข้างเดียว ให้เขาเอิ้นใส่ปะ
ฮะ
ให้เขาห้าที่เขาเอิ้นใส่
อ๋อแบตมันสิเบิดเนาะ
เปลี่ยนกัน
เออเปลี่ยนกันรับกัน
เต็มบ่มือหนึ่งนี่กล้องนี่
โอ้ย3 เที่ยแล้ว4 เที่ย
ไม่ฉี่ดีแถวอ่ะเนี่ย
กินแล้วก็ขี่เนาะ
มันบ่ให้บ่ ฮะ
ที่ไหน
อันมาเนี่ย
โอ้มันสิให้ตัวพวกผมไปตัวน่ะ
อย่าเด้อดีดเด้อ
เบิ้งน่ะเดี๋ยวเบิ้งมันโดดไปโดดมาโดดพร้อมตดพร้อมคนน่ะ เพราะว่ามันกินยาตดไง
มันยิง
เออมันยิง คันบ่ตดเดี๋ยวมันตาย
มันว่า
เออมาเนี่ย มันอยู่ท้องยิงมันกินยามันบ่นี่บ่ระบาย
มันมาคือหัวคือหยังสิเห็นบ่
บ่คือว่าคือหยัง
ไอ้กองชีนี่บ่กองชีอะตักชีอะ อันนี้บ่7,000เขาว่าน่ะ
เออนี่นะสิเฮ็ดอยู่สิละ อ้าย
ดีอยู่ไอ้
งอแงฮะ
ดีอยู่ ตักในประเทศนี่ตักเบิ่งน่ะสิเบิ่ง
ไหน
ผมเข้าไปได้บ่เนี่ย
อะไร
โอ้ย ทั้งตดทั้งนี่มันน่ะ
<laughs> เรื่องที่ละมันโดดพ่อมันนั่นดีใจพ่อปล่อยดอกมาจากคอก
เออโดนเทียได้นะ
เออใครตัวบ่ปล่อยมันนั่นนั่นพูดเทียตัวปล่อยเล่นพูดเหรอ
บ่โดดข้ามหัวบ่
มันโดดบ่ได้ดอกมันโดดขามันไหนล่ะนี่
เขาไม่ได้ฝึกม่านบ่ ฝึกข้ามหัวไหม
บ่ได้พูดทางหัว ได้สิพี่ดอกไปว่า
แล้วก็ดีเนาะมันมีเฉพาะตักขี่โดยเฉพาะ
ตะกี้ไงน้อยก็จะไปเขี่ยมาน่ะ
อ๋อแมนอันนั้น แนวตักเนี่ย
เออตัก
มันมีเฉพาะตักขี่โดยเฉพาะสองกองที่นี่
แมน อันไหน
สองกองบอกตักหมื่นบางหันโอ้เกือบเต็มตัวเนี่ย
แมน ออกตักเล็ดไปแล้วแล้วเนี่ยคอกนี้แล้วแล้วเนี่ยพูดแบบเหลือพูดสามคอกสุดท้ายพูดข้างล่างคุณ แล้วว่าเราซุ่มนี่นะ
คือว่าเอานี่ลากเอาเขาก็มาปวดหลัง
อันไหน อันไหนล่ะก็
ลากเอา
พูดถากแห้งข้าแล้วเนาะ
ลากไปห้อนหมองอีเที่ยงจังคอยนี่ตัว มามีตัวกับมา มี15ตัว
เขาเอาเที่ยว3ตัวแล้วเหลือประมาณอยู่22ตัวนี้แล้ว
ตักตั้งแต่เช้าพุ่นนะ
เออแต่7 โมงพอดีนะ
ตักก็ไปกับม้าบ่เฮ้ยไหน
บ่แล้วของยังมื้อเช้า7 โมงไอ้
อ่ะคือคอกหนึ่งตักแค่หนึ่ง
7 โมงหันไอ้มาเกี่ยมัน ต้องเกี่ยมันก่อน
สวยๆบ่แม่นตักขี่มานี่คือ
7 โมงนี่แล้ว
คอกหนึ่งแค่ตักแค่เทีเดียว คือตักจนเอาเบิดมือ
ตักเบิดมือ ยังมาแรงตักซุ่มนั่นอีกยังมาแรงต้องไปตักอยู่ในคอกมันอยู่หั่นอีก
อ๋อมันขี่กับตักอีก
เพราะว่าอยู่ในคอกหันมันอันนั้นไงมันได้ไอ้คอกมันสะอาด
มันต้องดูแลเป็นพิเศษ
เพราะว่า คอกมันหน่อยแล้วมันอันนี้
ใส่ถุงมือเอาถุงมือเบิ่ง
มันขาดหมดแล้ว
ใส่จนขาดเลยนะ
เออพูดเลยพูดเลย
ป้าได้ซื้อไหมเด้อถุงมือ
จับมันนี่จนมือบวมหมดตัวเนี่ย
เห็นบ่
เออมือบวมหมดแล้วคนนี้
ตอนนี้เดี๋ยวชิดแล้ว เออเป็นไตเลยตัวนี้ไอ้
นั่นเดี๋ยวมือบวมหมดแล้วมันจับดูเนาะจับซุมือเนาะ
ตอนก่อนก็ชิดไปดอก
มันชิดแล้วนะมันด้านไปเลยแหละอยู่นี่ฟังนี่คือกันทุกคน
เดี๋ยวเบิ่งเอามือไกลๆเบิ่งเบิ่ง
ของแท้แล้วกันนะ
พี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งมือ ไตเลยพี่น้อง
บริการให้งานเนาะ
เงิน70,000น่ะ
โอ้70,000ส่วนจะได้เขาก็คือยากกันเด้
เออเบิดมือ
เฮ็ดอยู่เบิดมือ2 ทุ่มหมดนี่เนี่ย
ไปเอารถออกมาปะ เอาผมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ